เพื่อนๆเจ้าเปาโดน zombie ลุมครับหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ตอนนี้ฝูง zombie กับไซเรนเฮดมากันแล้วครับไปพวกเรารวมพลังลุยไปเลยปุงปังปุงปัง โอเคครับยังพี่ตายังไม่กลับมาแต่ว่าตอนเนี้ย มันดันมี zombie แล้วก็ไซเรนเฮดมาบุก ที่หมู่บ้านของเราอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไปไหนไปไหน โอเคโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเร็ว
สวัสดีครับวันนี้มีวันนี้หนูมาดูมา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 ถ่ายคลิป ตัวเองค่ะเพราะวันนั้นตะแกงตายทุกทีเลย
หืม
ทำไมต้องต้องมาดูตรวจสอบว่าว่าตรงไหนมันตาย
โอเคครับก็คือ
ตรงไหนโดยตัวแก๊งตายทุกทีตัวแก๊งตายง่ายจัง
<laughs> เลือกแก๊งพี่โอ๊คหรือว่าพี่ตาที่ตายง่ายเนี่ย
ให้ตายสองคนเลย
ตายสองคนเลย
ใช่
โอเคครับ
ก็เลยมาตรวจสอบดูว่าจะตายไหม
ใช่ใช่วันนี้เดี๋ยวเราก็คือ เดอะแก๊งเราครับถูก zombie จัดการกันไปหลายรอบมากครับ
ใช่
วันนี้เราก็เลยจะมาจัดการ zombie แล้วก็ไซเรนเฮดคืนโอเคไหม
ใช่
แล้วอาวุธล่ะ เฮ้ย นี่มีดาบสองอันไหนไหนไหนโชว์ให้เพื่อนดูก่อน โอ้โห
เอ๊ะนี่เอาอันนี้ไปครับ
นี่คือ ดาบพิฆาตอสูร
นี่ไง
อ้าวอยู่นู่นโอ้โหดาบพิฆาตอสูรแล้วอีกอันนึงอะ แล้วอีกอันนึงคืออะไร เฮ้ย นี่มันคือดาบแบบพ่อขอยืมดูหน่อย นี่มันคือดาบอะไรเนี่ย
ดาวแหวน
มันหมุนได้ไหม
แกดาบแดดดาบแหวน
โอเคไปครับ
ดาบแหวน
ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับเพื่อนๆ พร้อมจะไปบุกตะลุยกับ zombie กันแล้วครับเห็นแล้วครับมี zombie มาครับตรงนู้น
ดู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 
เฮ้ยไปหน่อยลุยเชือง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 โอ้โห โอ้โหนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเต้นหรือว่ามันล่า zombie กันเนี่ย ได้เวลา zombie มันเดินมาแล้วเร็วจะจับไปเลยชวิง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 ว้าวโอ้โห ดาบอันนี้มันสุดยอดเลยอะ เฮ้ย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 เปา zombie มันฟื้น เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยไปเร็วถอยไปเร็วถอยไปก่อนถอยไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อนเพื่อน ถึงเราจะฟันมันได้ครับแต่ว่าพอฟันมันแล้วอะ มันก็ฟื้นขึ้นมาอีก เราจะทำยังไงดีอะ หึ
ไม่เป็นไร
มันมาทางนู้นอีกแล้วเจ้าเปา ไปจัดการมัน เชื่อทั่วทั่ว ได้ พอลั่นกระสุนอันนี้ไปใส่มาเลยนะชิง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 โอ้ยโอ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆเจ้าเปาโดน zombie ลุมครับหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ถอยไปก่อนถอยไปก่อน หุย zombie มันดุร้ายมากคือเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆเราฟันมันได้ครับ มันล้มไปหมดแต่ว่าอยู่ดีๆอ่ะ มันก็กลับมาฟื้นคืนชีพอีกรอบนึง
เราต้อง เราต้องทำอย่างนี้เครื่อง
เชื่องทำไมงั้นเลย
ใช่
หรือว่าเราจะต้องใช้อาวุธหนักดีนะ เรามีอาวุธหนักมาแล้วนี่นะนี่มันคือ
อาพีโจ
อาร์ พี จี ถึงโป๊ะไม่ใช่
ถึงพ่อ
<laughs> อันนี้มันคือ อาร์ พี จี
พ่อนี่
โอเคโอเคตอนนี้แต่ว่า
พ่อต้องพ่ออันนี้อาวุธของพ่อ
โอเคครับได้งั้นเดี๋ยวพ่อจะไปช่วยเจ้าเปาครับ
โอเค
เปาฟันนะแล้วเดี๋ยวพ่อก็ยิงระเบิดใส่มันอะ
จะยิงระเบิดตัวใหญ่นะยิงตัวใหญ่พ่อเห็นตัวใหญ่ไหมพ่อต้องเห็นตัวถ้าพ่อเห็นตัวใหญ่พ่อยิงมันนะนี่ลูกกระสุนใหญ่
ลองดูว่ามันจะตายไหม โอเคโอเคอ๋ออ๋อได้ได้
นี่ยิงบอสมันนะ
โอเคยิงบอสมัน
มันจะมีบอสวันนี้
บอสมันเป็นไซเรนเฮดแล้วก็
บอสบอสมันคือ zombie ใหญ่
โอ้มัน zombie ยักษ์เหรอ
ที่มัน มันจะมีปืนที่ปืนแบบแก้แค้นมันได้มือมันจะมีน้ำยา
อ๋อ โอเคอัน
น้ำยาฆ่า zombie ตัวใหญ่
น้ำยาเอาไว้กินกับขนมจีนน่ะเหรอ
ถึงก็
จึงบอกไม่ใช่คนละน้ำยากันโว้ยมั่วแล้ว มันจะมีน้ำยานี่หมายถึงว่าเราจะแบบจัดการมันได้ใช่ไหม
ใช่จัดการตัวใหญ่ได้อะ
โอเคโอเคไปไป
จัดการตัว zombie ใหญ่
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ไปไปครับเพื่อนๆเจ้าเปาไปฟันตัวเล็กครับจุกจุกจอกจุกจอกจุกจอกส่วนคุณพ่อครับเดี๋ยวจะยิงตัวใหญ่ด้วย อาร์ พี จี ครับเต็มตัวยิง ปุ้มโอ้ยโอ้ยระเบิดใส่กระเป๋าเลยดูดีมากๆโอ้ยเฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้พ่อยิงพลาดครับ เฮ้ย ระเบิดโดนเจ้าเปาครับ เจ้าเปาเป็นไง ไหนไหนไหน เราต้องช่วยก่อนเจ้าเจ้าเปาฟื้นไหม เฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆ เจ้าเปา โดนระเบิด แล้วก็ ตายไปเลยครับเพื่อนๆแล้วคราวนี้ ใครจะมาจัดการ zombie กับไซเรนเฮด
เดี๋ยวตื่น
อ้าว ฟื้นไอ้ทำไมฟื้นอ่ะ
แต่
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าเจ้าเปาเป็นอะไรครับแต่ว่าไม่เป็นไร
ก็เมื่อกี้ระเบิดมันพุ่งมันพุ่งมาตรงนี้น้ำยามันกระโดดไปตรงนั้น
น้ำยาอะไรเหรอ น้ำยาอะไรน้ำยากินกับขนมจีนนะ ไปไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ กับทางกับทาง โอเคคราวนี้เดี๋ยวพ่อจะเล็งดีๆนะยิงให้มันโดนไซเรนเฮดข้างบนเลยแล้วก็เป่าฟัน zombie ข้างล่างพ่อยิงไซเรนเฮดข้างบนนะ โอเคครับไปครับ อีกรอบหนึ่งครับ
มาดูสิไอ้ไก่ zombie เอ้ยดูนะดูเธอ
จัดการเลยช่วงเชงช่วงเชงเอาละครับตอนนี้คุณพ่อเล็งแล้วครับ เล็งแล้วเต็มตัว ยิง โอ้ ดีนะไม่โดนเจ้าเปาอ้าว อ้าว โดนเจ้าเปาอีกแล้วครับเพื่อนๆ เอ้าดูไซเรนเฮดไม่เป็นไรแต่เจ้าเปาครับ สลบไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูอาการก่อนนี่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 ยารักษาโรคเราครับ นี่นี่ครับอ่ะกินยารักษาโรคเข้าไปครับ เงียบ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  ปุ้ง <laughs> ไอ้ระเบิดขาปากเจ้าเปาไปเลยครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วไปถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยก่อนแล้วเราจะจัดการได้ไหมเนี่ย เปาเพราะว่า เราจะต้องเอาระเบิด อาร์ พี จี เนี่ย โยนใส่มันสองอันพร้อมกันเลย มันจะได้ระเบิดเละเทะไปเลยโอเคไหม
หนูรู้แล้วจะไปไปไป
ได้ เราจัดการไม่ได้ครับเจ้าเปาก็เลยไปเอา พี วี ซี มาช่วยครับ ไหมใช่ พี วี ซี ไหม
ไม่ใช่ อาร์ พี จีใหญ่ๆ
เอา พี จีละโอเคครับนี่ลูกกระสุนอันนี้ของเจ้าเปาครับ ส่วนอันนี้ของคุณพ่อครับ คราวนี้ล่ะ ไซเรนเฮดกับ zombie มันต้องถูกเราจัดการแน่ๆ ไป
พ่อยิงตัวเล็กหนูยิงตัวใหญ่
เตรียมตัวเลยครับเอา ได้เลยครับเตรียมตัวหนึ่งสอง
สาม
ปุ้ม ว้าระเบิดหมดเลยครับเพื่อนๆ วู
แล้วตัวเดียวอยู่ไอ้มัน
้ เฮ้ยโอ้ย เหลือตัวเดียวครับเจ้าเปาตีหัวระเบิดไปเลย <laughs> วันนี้เราก็จัดการเหล่า zombie กับไซเรนเฮดไปได้ โอเค
เฮ้ยเทนมา
ไม่ใช่อันนั้นมันหมาเฉยๆไม่ใช่ไซเรนเฮดมานี่โอ้โห ดูผิดตลอดเลยอ่ะฝากบอกเพื่อน
นี่ไหมสีดำๆอ่ะ
นั่นมันหมาบอกเพื่อนๆก่อนครับว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอ้ยแย่แล้วเจ้าเปาติดเชื้อ zombie อีกแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆกัน
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้เดี๋ยวแล้วมาถึงสองคนนี้ก็เต้นอะไรไม่ไม่รู้เอ้ยโอเคครับวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ดูข้างหลังผม
เฮ้ยมีปืนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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 พี่ตาก็จ้องเดี๋ยวเพื่อนก็รู้หมดว่าวันนี้เราจะมาล่า zombie กันใช่ไหมครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาล่า zombie กับไซเรนเฮดกันแต่ว่าเรามีวิธีการในการจัดการไม่เหมือนกันเอ้าแล้วก็เต้นอะไรกันอยู่เนี่ย พี่เดินมาแล้วครับ zombie เดินมาแล้วเฮ้ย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 เป่าฟาดไปพวกโอ้โหเกือบโดนพี่ตาเลย เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยตอนนี้ zombie เดินกันมาครับเอาแล้วครับตอนนี้โหต่อยกันใหญ่ครับพวกพวกพังพวกพังโอ้ตอนนี้เหลือพี่ต้าคนเดียวครับสู้กับ zombie ครับอุ้ยตีพวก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 หุ้ยไม่ตายเราจะมีการล่า zombie แต่ว่าเราจะมีวิธีครับ โอเคมามาประชุมกันก่อนมาประชุมกันก่อน วันนี้เราจะมีวิธีการล่า zombie กันอยู่ครับ zombie กับไซเรนเฮดจะถูกเรากำจัดเดี๋ยวดูวิธีของแต่ละคนครับพี่โอ๊คเดี๋ยวพี่โอ๊คจะใช้วิธีอะไรครับ
มาดัง
หมัดยางยืดใช่ไหมอ้าวโอเคอ้าวโอเคส่วนเจ้าเปาครับจะใช้ดาบพิฆาตครับ นี่มันกระบองพิฆาตอสูรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหัวพี่ต้าหลบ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 
แม่
อ้าวส่วนไปส่วนวิธีของพี่ต้าครับทำอะไรครับ
ใช้หมัด
ใช้หมัดต่อยใช่ไหมครับอ่ะโอเคเยี่ยแล้วครับเพื่อนๆหมา zombie ไม่ใช่อันนี้หมาธรรมดาเฉยๆเอามาเลย เอารถมาวิธีกำจัด zombie วิธีแรกครับ ใช้ดาบพิฆาตไปลุย ว้ายฟันชงชงชงเชงชงเชงโอ้โหฟันเป็นพายุหมุนครับเพื่อนๆโอ้ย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  zombie zombie ตายไปแล้วโอ้ย หุยสุดยอดมากอ่างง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 งอ่างงงงงอ่ะเซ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  ก็กำจัด zombie ไปได้หนึ่งฝูงครับ เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวพี่โอ๊คครับจะใช้หมัดยางยืดครับ จัดการกับ zombie ก่อนครับ โอ้โหบิดบิดบิดโอ้โหนี่กำลังเสริมพลังหมัดครับโอเคครับเตรียมพร้อมกับการใช้หมัดยางยืดครับพี่โอ๊คไปปุ๊บหมัดที่หนึ่งชั่วโอ้โหยืดแล้วครับหมัดที่สองปุ๊บเฮ้ยไปแล้วครับหมัดที่สาม โอ้โห เรียบร้อยครับนี่จัดการด้วยหมัดยางยืดครับเพื่อนๆโอ้สุดยอดไปเลยพี่โอ๊ค วิธีสุดท้ายครับของพี่ต้าพี่ต้าใช้อะไรครับเพื่อนๆใช้หมัดครับโหตะลุมบอลเลยว่างั้น
ใช้หมัด
เอาละครับ zombie ออกมาอีกฝูงหนึ่งครับไปเลยครับพี่ต้าไปลุยจุจุจุโตปอพัวเพียพัวพัวโอ้โหโอ้โห zombie มาก็เยอะครับโอ้ยพัวเพียพัวเพียโอ้โหเรียบร้อยครับเฮ้ยทางนี้ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยโอ้นั่นแหละจัดการเลยพัวพระพัวพระพัวเพียพัวเรียบร้อยครับอีกหนึ่งฝูงครับโอ้โหทาน zombie ฝูงเล็กๆไปได้แล้วครับแต่คราวนี้ มันจะมีเหล่าไซเรนเฮดมาพร้อมกับ zombie เลย ฝั่งนี้ เอาแล้วครับ ตอนนี้ฝูง zombie กับไซเรนเฮดมากันแล้วครับไปพวกเรารวมพลังลุยไปเลยปุงปังปุงปังอ้าวเฮ้ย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 พวกพระพวกพระโอ้หมัดยางยืดก็มาครับโอ้โหไม้พายุหมุนก็มาพวกพระพวกพระเข้าไปพวกหุยเรียบร้อยครับเพื่อนๆ สุดยอดครับเราจัดการได้ไปเรียบร้อยครับ วันนี้สำหรับวิธีการล่า zombie ของพวกเราเป็นไงได้ผลไหม
ได้ผล
โอ้ยจัดการ zombie ไปได้หมดเลยครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็คงจะพอเท่านี้โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Pao Story ด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่ครับกับ Pao Story กับเดอะแก๊งครับเอาบ๊ายบายด้วยโอ๊กบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วอ้าว นี่ทำท่าบ๊ายบายอะไรเนี่ย
zombie